ข้าวเหนียว ปลาทอด เย็น ครับ วันนี้ก็เป็นวันส่งท้ายปีเก่านะครับต้อนรับปีใหม่ วันนี้ก็จะมีทริป พา พ่อแม่ไปเที่ยวแถวอีสานนะครับก็จะเลาะตั้งแต่ นครสวรรค์วิ่งไป นครพนมก่อนคืนแรกจะไปนอนที่นั่นพาแม่ไปเที่ยว กับพ่อไปเที่ยวท่าพนมนะครับแล้วก็ จะเลาะไปแถว บึงกาฬหนองคายเชียงคานแล้วก็จะวนกลับมาบ้านนะครับจบทริปพอดี เรามาดูกันว่าขนของกันไปยังไงบ้าง นี่ครับ เรากำลังเตรียมของอยู่ เอาขึ้นรถให้เรียบร้อย เช้านี้ก็อากาศดีนะครับ อันนี้ คันนี้ก็จอดไว้ก่อนครับที่บ้าน จอดพัก แล้วก็เอาคันนี้ไปแทน4ประตู ตอนนี้ก็ถึง ใกล้จะถึงขึ้นเขาไอ้ตัว เขาพังเหยแล้ว ก่อนจะเข้าตัวเมืองชัยภูมิตอนนี้ก็8 โมง แวะ ให้พ่อกินข้าวกันก่อน นะครับจอดรถข้างทางเลยร่มไม้ แวะกินข้าวกัน เหมือนสมัยก่อนครับยุคสมัยก่อนนี่แม่เอาข้าวมา นึ่งข้าวเหนียวหนึ่งนึ่งข้าวเหนียวปลาทอด เจียว กินข้าวข้างทาง กินข้าวกันก่อนครับ สวยเลย ไปเราไปกินข้าวกันดีกว่า ก็จะนั่งโต๊ะ ก็ได้อะ โอเคครับมากินข้าวกัน ได้เวลาแล้วมากินเลย โอเคครับ เรียบร้อยอิ่มเราเดินทางกันต่อไป โอเคครับตอนนี้ก็ถึงริมโขงแล้ว ของ แถวนครพนมนะครับ แสงกำลังสวย
กันมา
โอเค นั่งริมนี้แล้ว บรรยากาศยามค่ำคืน เก็บของเดี๋ยวพาพ่อกับแม่ไปนอน เดี๋ยวพอกันแค่นี้ก่อนเดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้ครับไป โอเคครับ อันนี้ก็ตื่นเช้าของ วันที่1เดือน1ปี2026นะครับเดี๋ยวเราก็จะเดินทางกันต่อเดี๋ยวเช้านี้เราก็จะไป วัดพระธาตุพนมนะครับ ดูแม่แม่ไปไหนมายังโอ้มาแล้ว โอเคเดินทางกันไป นี่เราก็ถึงที่ วัดพระธาตุพนมกันแล้ว เดี๋ยว เราเดินเข้าไปดูข้างในกัน ไป อันนี้ก็คลองยักษ์เลยครับวันนี้ นี่มองเนี่ยมองยี่พ่อก็ได้เนี่ย
โบสถ เพื่อไม่ให้เสียเวลาก็เลยประกอบพิธีท่านก็จะมีพระสงฆ์มานั่งประจำที่ศาลาให้กับอย่างนี้เป็นต้น ท่านก็จะถึงสถานที่หมายโดยสวัสดิภาพปลอดภัยทั้งตนเองและผู้พระธาตุ ก็เจริญพรที่ศาลาแห่งนี้
นี่ แล้วรูปนี้รูปเดียว
ให้เลย
เดี๋ยวสแกนจ่าย
ไม่นำ
เออ
เปิด
เออนี่แหละ
เปิดไปวะ
เออตัวจะเปิด เปิดกันเลย อย่าเลยเซ็นนะเมีย กิ่งเลยนะ กิ่งเลยดิ
พอไม่ได้ ลากกันแล้วเหรอ เรืออันแค่อัน แค่นี้เหรอ
คนเดินจนย่ำไป ไหน
นี่เราอยู่บนวัง
ไปซื้อมาในตลาดบางโซ่
ตลาดเลย โอเคครับ ตอนนี้ก็ลงมาจาก หินสามวาฬแล้วเดี๋ยวเราจะไปเข้าออกไปรับพ่อแล้วก็เดี๋ยวจะไปบ้านป้ากันเลยไปเดินทางกัน ตอนนี้ก็ถึง โซ่พิสัย จังหวัดบึงกาฬนะครับบ้านป้า จำได้ว่ามาครั้งสุดท้ายก็เมื่อตอน 7-8 ขวบ อันนี้40เพิ่งจะมาถึง
ก็บอกเขาเว้ย
มา อันนี้ก็ทำกับข้าวเสร็จแล้วไปดูกันว่าพี่น้องเริ่มกินข้าวพี่ป้านาอา ดูบรรยากาศกัน
ข้าวไหม
กล้อง
ก็เป็นสาวไป
สาว
แล้ว ไปเร็ว ไปโต้ บอกเป็นไม่เลย
เป็นไหมเป็นไหม
อ๋อ
บ่มี สาวเป็นสาว
เราไปเลยใช่ไหม
มาที่เขานั้น
ข้าว มา
มาหอดจะหึงเลยนี่หอดตั้งหักนึงแล้ว
กินแต่เมี่ยงที่ไม่ใส่
กินเมี่ยงชอบกินลุงเทพเขาเนี่ยตายที่ว่าเขาสบายเยอะ
ครับตอนนี้ก็ตื่น มาเช้าอีกวันอาบน้ำอาบท่ากินข้าวกันไป
ข้าวลูกข้าวมา ข้าวเลย
เดี๋ยวเราจะไปด้วยกันนะไปเก็บเสื้อผ้าไป
ยิงเหรอน้ำหวย
เดี๋ยวมาส่ง
ยิงน้ำเหยาะนะ
ปีหน้ามาส่ง มึงตีมึงมาบ้าน
เลี้ยวซ้ายดิเลี้ยวซ้ายดิ
ที่จอดรถกับอัน
ครับ ตอนนี้ก็ ออกมาจากบ้านป้าตอนเช้า ขับมาประมาณ60 โลก็ถึงวัดป่าคำชะโนดแล้วนะครับ ตรงนู้นไกลๆนู่น เกาะ เดี๋ยวก็ รอแม่เข้าห้องน้ำก่อนก็เดี๋ยวเราจะ เข้าไปดู เนี่ย
ซื้อรถเข็นสักอันนะคะ
ไป
ตอนนั้นเห็นสะพานใหม่
เราเอามั่ง
เอ้ามาหันมา
ตามั่งตามั่ง
หันมาเลขเท่าไหร่
เห็นบ่เห็นเลขบ่
นี่เลขอะไร
รูปเลยแล้วก็เอียงหน้ามาไปอยู่นู่น
หาเลขดิ นี่ครับตอนนี้ก็ เดินเสร็จแล้วมาที่รถเดี๋ยวจะเดินทางกันต่อไปเดี๋ยวไปดูกันว่าจะไปที่ไหน
ถังเรียบร้อยแล้วก็ต่อท่อ PVC ใส่หัวสปริง
แม่
ใส่น้ำหยดน้ำหยอดน้ำหัว
นี่นะมันจะแบกเลย
ฮะ
ตะแบก
ไม่แต่แบกที่เขาปลูกหลายๆเนี่ยเจ้า ส่วนมึงที่ไปดอกสีชมพูน่ะเบิร์ด โอ้ดอกสีม่วงน่ะ ไม่ตะแบกอ่ะปลูกหลายนะมึงอ่ะ
ก่อนไปเชียงคานเพราะว่า แวะอันนี้ก่อน วัด ภูก้อนนะครับซึ่งเราต้องมาจอดรถ ที่ลานจอดรถแล้วนั่งรถ ขึ้นไป
เดี๋ยวตีไปพูด เชียงคานเลยแล้วลูกนะ มืดแล้ว
อยู่นะว่ามันจะต้องออก61มันไปออก16 ออก16 3ตัวเนี่ย06 0 06 3
ขึ้นไหวไหมคนแก่
สวยว่ะเฮ้ยเขียวปีเลย จ้าเขาท้ายดีคนมา
มาแบบ เหมือน ดวงดาวที่
ไหนว่าขึ้นหนีนี้หมดเลย
พูดอาตักเสริม แม่น้ำโขงด้วยหนึ่ง นี่แต่โขดหินเนาะ
มีตั้งปีตก โดนย่างครับ
โอเคครับ ก็มาถึงที่พักเชียงคานแล้ว เชียงคานบูติก ถือว่าโอเคนะเหมาโซน3ห้อง 2,500 เขาลดให้ แล้วก็ รวมอาหารเช้าก็อีกคนละ50 บาท โอเค เดี๋ยวเราเก็บของอะไรให้เรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยว ไปเดินถนนคนเดินกัน ไป ไปเลยครับ มีแบงค์ย่อยอยู่นะนี่ โอเคครับ อันนี้ก็มาถึง
ขออนุญาตประชาสัมพันธ์จากงานประชาสัมพันธ์เทศบาลตำบลเชียงคาน
ถนนคนเดินแต่ยังไม่ใช่ตัวในหมู่บ้านเลย เพราะว่า
ท่านเจ้าของรถอีซูซุดีแม็ก
เขาจัดยาวมันต้องอยู่ไกลมาก
ทะเบียนกไก่ขไข่
เดี๋ยวเดินหาดูของกินก่อน
8476เลย ที่จอดอยู่บริเวณ
ฮัลโหล ไป ครับนี่ก็ได้ ปลาหมึกมา ปลาหมึกย่าง160 บาท2ตัว มีแต่ของแพงๆแต่ก็กินไปเถอะ
คนรอเยอะมาก
โอเคครับ ตอนนี้ก็ กินข้าวเสร็จแล้วเดี๋ยว ก็จะพาพ่อกับแม่แล้วก็นานากลับ ที่โรงแรมแล้วเดี๋ยวยังไง ก็จบกันแค่คืนนี้ก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันใหม่ครับ โอเคครับ นี่ก็ตื่นเช้า ตี 5เดี๋ยวไปดูทะเลหมอกภูทอกกัน ไป ครับตอนนี้ก็ มาถึงจุดที่ จะต้องขึ้นรถไปดูทอก ดูทะเลหมอก แต่ หมอกไม่มีเลย เฮ้ย ไปดูบรรยากาศกัน ดีไง ไป อืม อืม อันนี้ก็เดี๋ยวแวะที่แก่งคุดคู้ก่อนจะกลับไปที่รีสอร์ทไปอาบน้ำแต่งตัว มาดูบรรยากาศ ได้พอ ไปยืน
โอนอ่ะชิปหยุดเข้าบันเนี่ย
ครับ ก็ตอนนี้ เช็คเอาท์เรียบร้อยเดี๋ยวจะ กลับบ้านแล้วแต่ว่าเดี๋ยวจะไปแวะระหว่างทาง หลายที่ เดี๋ยวไปดูกันไป
จะไปหาวาก้าเหรอตรงไหนไม่รู้อะ
ไหน ย่านบ่ ย่านบ่ไม่สาย เอาบ่ย่านจับเล้าอย่าง
เอายันลมเนาะ มันยันเสียวยันลม เอาที่นี่เป็นกระจก
นี่มองเห็น ระวังตรงนี้นะไม่ใช่ฮะ
เหยียบเลย
มันเหมือนแต่มันไม่ใช่
นั่นน่ะ
เดี๋ยวให้เขาถ่ายก็ได้
ถ่ายเลย
ผัวเขา เมียเขา ยืนด้วยกันนะทาย
มาดูพ่อแต่งตัว เท่ไหม ตอนนี้เราก็มาถึงวัดพระธาตุศรีสองรักนะที่อำเภอด่านซ้ายเดี๋ยว จะแวะเป็นที่สุดท้ายก่อนจะเข้าบ้านแล้ว เดี๋ยวมาไหว้พระไหว้พระธาตุอะไรก่อน ไปดูบรรยากาศข้างๆรอบๆ จุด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 
ขับต่อไปบนถนนหมายเลข 2013 อีก 1 กิโลเมตร
โอเคครับ ตอนนี้ก็ ถึงบ้านเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเก็บของก่อนได้ยังไง เจอกัน อีกทีครับ